สวัสดีครับ เปิดคาบเรียนสยองที่ไม่สอนในโรงเรียนกับรั้วโรงหลอนครับ กับผมเติ้ลเจ จตุพรศรีนวล
และผมโฟร์ท ภูริพาผลครับ เพราะทุกโรงเรียนมีเรื่องเล่า เพื่อนใหม่ของเราเลยมีเรื่องราวสุดหลอนมาเล่าให้เราฟัง
ซึ่งวันนี้ครับเป็นคาบโฮมรูมนะครับก็มีเรื่องเล่าประสบการณ์ขนหัวลุกครับจากเพื่อนใหม่ของเรานะครับที่ได้ไปลบหลู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในโรงเรียนนั่นเองครับซึ่งเรื่องราวจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาพบกับเขากันเลยดีกว่าครับ
ครับ
และนี่คือคุณการ์ตูนหญิงสาวผู้มีเซนส์และเคยเจอประสบการณ์ขนหัวลุกมากมาย ที่จะมาเล่าเรื่องราวสยองให้เราฟังกันในคาบเรียนวันนี้ครับ
และนี่คือการ์ตูนเพื่อนใหม่ของเราในคาบเรียนวันนี้ครับ
ครับผมการ์ตูนครับการ์ตูนช่วยเล่าย้อนนิดหนึ่งได้ไหมครับว่าเรื่องราวเนี่ยมันเป็นมายังไงครับ
ก็ขออนุญาตเกริ่นก่อนว่าที่บ้านเราอะค่ะค่อนข้างมีความข้องเกี่ยวกับสายมู
อืม
แล้วก็คุณพ่อคุณแม่เนี่ยก็ศึกษาเรื่องนี้แล้วก็เหมือนจะมีเซนส์ด้วยใช่ก็คือ
อืม
เรื่องพวกเนี้ยเป็นเรื่องที่แบบว่าได้เจอมาบ่อยแล้วก็คลุกคลีอยู่ในชีวิตประจำวันของเราอะค่ะ
อืม
อืม
เป็นธุรกิจที่บ้านใช่ไหมครับที่เกี่ยวกับสายมู
ใช่ อืม ใช่ค่ะ
อ๋อก็เลยแบบว่ามีเซนส์อะไรนู่นนี่นั่น
อืมใช่
เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
อืม ใช่ใช่ค่ะ
แล้วคุณการ์ตูนมีเซนส์ไหมครับ
เออ
อืมจริงๆไม่ถือว่าแบบเป็นเซนส์ขนาดนั้นแต่ว่าก็จะมีเหมือนแบบว่าเป็นความฝันที่อาจจะเกิดขึ้นจริงแบบเหมือนมีลางบอกเหตุอะไรอย่างงี้มากกว่า
อืม
อืม
แล้วก็แบบเป็นลางบอกเหตุที่อาจ เป็นจริงใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะ เหมือนแบบว่ามีบางอย่างที่ฝันแล้วมันไปตรงกับเรื่องจริงทั้งที่เราอะยังไม่เคยรู้มาก่อน
อื
อืม
อะไรแบบนี้อืม
ม
ก็ มีเหตุการณ์ไหนที่แบบเป็น แบบว่าเซนส์ของเราเนี่ยสามารถสัมผัสได้บ้างไหมครับ
อืม
อ๋อก็มันจะมีตอนที่แบบว่าเหมือนไปดูหอกับพี่สาวแล้วก็คุณแม่ที่แถวศรีนครินทร์น่ะค่ะตัวหอเนี่ยก็ค่อนข้างมีความเก่าหน่อยแบบว่าบรรยากาศก็น่ากลัวแต่ว่าไม่ได้แบบน่าเกลียดอะไร
อืม
อืม
แล้วเราก็ได้เข้าไปดูห้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเหมือนตัวห้องเนี่ยก็รู้สึกว่าห้องเนี้ยมันดูผิดหูผิดตาไปหมดเลยอะไรก็ดูวางแบบผิดที่ผิดทาง
อืม
แล้วก็มีบรรยากาศที่ค่อนข้างแบบมาคุดูน่าอึดอัดไม่น่าอยู่อย่างเงี้ยค่ะทั้งๆที่ตัวห้องก็จริงๆก็สะอาดแล้วก็ไม่ได้ดูแย่เลยอืม
อืม อืม มันจนทำให้คุณการ์ตูนรู้สึกแบบผะอืดผะอมจะอ้วกออกมาเลยใช่ไหมครับ
อืมใช่ค่ะคือแบบรู้เลยว่าแบบไม่อยากอยู่แล้วก็รู้สึกที่เนี่ยแปลก
อ๋อแล้วเรื่องโรงเรียนล่ะครับแบบว่า
อืม
คุณการ์ตูนเคยใช้เซนส์แบบนี้แล้วก็ไปเจอเรื่องอะไรเกี่ยวกับโรงเรียนบ้างไหมครับ
อืมความจริงแล้วโรงเรียนเราอะค่ะมีประวัติยาวนานเป็นร้อยปีเลยก็คือโรงเรียนน่ะเป็นโรงเรียนที่ค่อนข้างเก่าแล้วก็มีความสำคัญในหน้าประวัติศาสตร์ด้วยก็คือโรงเรียนเราก็จะมีอาคารอาคารหนึ่งอะค่ะที่สร้างมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่5ซึ่งสร้างให้
อืม
อืม
กับบุคคลสำคัญ
อา
แล้วก็ ตัวอาคารเนี้ยค่ะ ก็ได้ตั้งอยู่ในโรงเรียนเนี่ยแหละเพื่อที่จะใช้ในการเรียนการสอน
อืม
อืม
แล้วก็มีเหตุการณ์ที่มีเพลิงไหม้ขึ้นมาแล้วก็ได้ต้องทำการบูรณะแต่ว่าเรื่องราวที่น่าตกใจเนี่ยก็คือระหว่างที่มีเพลิงไหม้ ก็ เหมือน ตัวอาคารก็มีเผาไหม้บางส่วน
อืมก็ไหม้ทั้งอาคาร
ใช่แต่ว่าตัวรูปภาพพระบรมฉายาลักษณ์หรือว่าตัวโต๊ะไม้หรือว่าข้าวของเครื่องใช้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือไม่ได้ไหม้ไปด้วย
เป็นข้าวของเครื่องใช้ที่สมัย
รัชกาลที่5เลยเราเพิ่งมาไหม้ในช่วงเมื่อไม่กี่สิบปีก่อน
อ๋อ อื
อืม
มๆๆๆ
10ปีใช่ไหมครับเหตุการณ์ในครั้งนั้น
นานนานแล้วค่ะอืม
อืม
มีเจออะไรนอกเหนือจากนั้นไหมครับที่
อ๋อก็จริงๆแล้วจากการบูรณะอะค่ะ อาคารก็จะมีการยกตึกขึ้นมาเพื่อปูพื้นฐานตัวตึกใหม่
อืม
แล้วก็ได้ขุดเจอข้าวของเครื่องใช้สมัยโบราณที่ถูกฝังเอาไว้รวมถึงพบโครงกระดูกของมนุษย์ด้วย
อืม
อืม
เป็นโครงกระดูกที่อืมไม่เราก็ไม่รู้ใช่ไหมว่าสมัยไหนอะไร
ใช่คือเราก็ไม่รู้เลยว่าถูกฝังไว้ตอนสร้างอาคารตามความเชื่อสมัยโบราณหรือว่ามีมา
อืม
เออ
ก่อนเพราะว่าบริเวณโรงเรียนน่ะค่ะก็เคยเป็นป้อมปราการเก่า
อืม
อืม
อืมแต่ว่า
ก็อาจจะมีการแบบ
อืม
สู้รบกันบ้างถูกไหม
เออแต่ว่าขึ้นชื่อว่าเป็นเจอโครงกระดูกมนุษย์ก็
อืมใช่ อืม
น่ากลัวนะครับเออจริง
ครับ
ค่ะ
แล้วอย่างนี้นอกจากแบบ ตึกนี้ครับที่เกิดเพลิงไหม้เนาะ
อืม
มีอาคารอื่นอีกไหมครับหรือว่ามีสถานที่ไหนในโรงเรียนอีกหรือเปล่าที่พอจะมีเรื่องราวขนหัวลุกแบบนี้
ๆอืม
อืม ไม่เชิงว่าเป็นเรื่องราวขนหัวลุกแล้วกันค่ะเพราะว่ามันจะมีสถานที่หนึ่งในโรงเรียนเนาะ
อืม
ก็จะเป็นที่ศักดิ์สิทธิ์เอาไว้ให้นักเรียนกราบไหว้
อืม
สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี้ยชื่อว่าท่านจุก ท่านจุกเนี่ยถูกขุดค้นพบขึ้นตอนที่โรงเรียนนะคะกำลังทุบกำแพงในสมัยรัชกาลที่6
อืม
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 แล้วก็ได้เจอเศียรตุ๊กตาที่มี
อ๋อ
ใช่มีหน้ายิ้ม แบบนี้ โรงเรียนเขาก็เลยได้นำมาบูชากราบไหว้เพราะเชื่อว่าเป็นสิริมงคลแก่โรงเรียน
อืม
แล้ว
คือเจอแค่เศียรเลยใช่ไหมครับ
ใช่เจอแค่เศียรเลยแล้วเราก็ไม่ทราบว่าตุ๊กตาเนี้ยเป็นของใครหรือว่า
อืมอืม
เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าเป็นผู้หญิงผู้ชายแบบ
อืมๆ ก็
อา
เนี้ยค่ะ
ไม่มีที่มาที่ไปแต่ว่าทางโรงเรียนก็ให้ความเคารพ
อืม ใช
ถือว่าเจอ่ในแถวๆพื้นที่นั้น
ใช่เพราะเชื่อว่าเป็นสิ่งสำคัญที่เราได้ขุดเจออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อ๋อ
อืม
แล้วแบบปกติเขาไปแบบไหว้กันเยอะไหมครับไปขอขมาแบบขอพรอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ
ก็ อ๋อมีไหว้ตลอดค่ะ
อืม
ไปขอเรื่องการเรียนอะไรแบบนี้
อืม ใช
เหมือน่มีเรื่องทุกข์ใจไม่สบายใจอะไรก็สามารถไปแบบบอกท่านได้ถูกไหมครับ
อืม
ใช่ค่ะอืม
แต่ก็ไม่รู้ใช่ไหมว่าท่านคือเพศอะไรถูกไหมครับ
ยังไม่ทราบเพราะว่าในอดีตก็มีการเรียกเจ้าแม่จุกหรือว่าใน
อืม
อ๋อ
ปัจจุบันก็เรียกท่านจุกก็คือเหมือนมีการเปลี่ยนแปลง
เปลี่ยนไปเรื่อยๆ
ระหว่างที่
เรื่อย
เราได้เรียนอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ๆอ
อืม
อืม
าแล้วถ้าเรื่องแบบนี้แล้วเป็นเรื่องแบบในห้องต่างๆล่ะครับอะไรเงี้ยแบบมีไหม
อ๋อ
ความขนหัวลุกของแต่ละห้องอะไรเงี้ย
จริงๆก็มีอยู่เรื่องหนึ่งที่เรากับเพื่อนเจอกันในสมัยประถมแล้วกัน
อืมๆ
มันไม่เชิงเป็นห้องแต่ว่าจะเป็นส่วนต่ออาคารระหว่างโรงอาหารกับตึกเรียน
อืม
ค่ะแล้ว
อืม
โรงอาหารกับตึกเรียน
ก็ ใช่โรงอาหารเนี่ยในส่วนของชั้นบนจะมีเป็นอาคารเอาไว้สำหรับทำอาหารให้นักเรียนแล้วก็ขนส่งอาหารกัน
อืม อืม
อืม
ผ่านลิฟต์
อืมๆ
ซึ่งลิฟต์นั้นเนี่ยก็เหมือนมีคนเล่าว่าเออมันค่อนข้างน่ากลัวเพราะมันก็เก่าแล้วก็แคบ
อืมอืม
อืม
อาจจะอยู่มานานด้วยอะไรประมาณนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะแล้วเหมือน เรากับเพื่อนเนี่ยก็สมัยประถมได้ไปวิ่งเล่นแถวนั้น
อืม
แล้วก็วิ่งไล่จับกัน แล้วในระหว่างที่กำลังเล่นเนี่ยมีเพื่อนคนหนึ่งที่เขารู้สึกว่าโดนจับที่ไหล่ อืม
จับไหล่แบบ
จับที่ไหล่แต่ว่าแถวนั้นน่ะไม่มีเพื่อนคนอื่นๆเลย
ขนลุกเลยครับเนี่ย
เอาล่ะครับ ดูเหมือนคุณการ์ตูนและเพื่อนจะไปเจออะไรเข้าให้ เรื่องราวจะเป็นยังไง ติดตามชมในช่วงหน้าครับ ดูเหมือนว่าระหว่างที่คุณการ์ตูนและเพื่อนกำลังวิ่งเล่นอยู่นั้น ก็เจอสิ่งที่ไม่คาดฝันขึ้นครับ
แล้วในระหว่างที่กำลังเล่นเนี่ยมีเพื่อนคนหนึ่งที่เขารู้สึกว่าโดนจับที่ไหล่ อืม
จับไหล่แบบ
จับที่ไหล่แต่ว่าแถวนั้นน่ะไม่มีเพื่อนคนอื่นๆเลย
ขนลุกเลยครับเนี่ย
อื
เออแล้วเขาก็รู้สึกแบบเหมือนมันเป็นการจับที่แรงกว่าปกติ
ม อ๋อ แรงกว่าแรงพวกเด็กๆ
เพื่อนๆกัน
และใช่คือเหมือนแบบจับแรงๆแล้วแบบเพื่อนเขาก็เจ็บอะไรเงี้ยค่ะพอเขาหันไปก็ไม่มีใครอยู่แถวนั้น
ทั่วไป อืม
แล้วสักพักหนึ่งอะเขาก็หันไปดูมันก็ช้ำขึ้นมา
เป็นรอยแบบเห็นเลยใช่ไหมครับ
เออเป็นรอยช้ำๆขึ้นมาอะไรเงี้ยค่ะเพื่อนเขาก็ก็ปล่อยไปไม่ได้ซีเรียสอะไร
อือๆ
แล้วพอตอนที่พวกเราลงมาทานข้าวกัน พอทานเสร็จเนี่ยก็แยกย้ายเรากับเพื่อนอีกคนหนึ่งไปซื้อน้ำส่วนเพื่อนเขาก็นั่งรอเพราะเขายังรู้สึก
เจ็บอยู่ใช่ไหม
ใช่เขารู้สึกไม่ได้ดีเท่าไร
อ๋อ
อืม
อืม
อืมอืม
แล้วในระหว่างที่เพื่อนนั่งรอเนี่ยมันก็จะมีเงาสะท้อนจากตัวอาคารน่ะค่ะ
อา
อืมอืม
เออเขาก็เห็นว่ามีคนน่ะจับอยู่ที่ไหล่เขา เป็น
ไหล่เขา
ใช่แต่ว่าคนคนนั้นน่ะมีแค่ครึ่งตัว
หมายถึงขาดครึ่งครึ่งบน่
ใชๆคือมีแค่ข้างบน
มีแค่ข้างบน
แล้วก็ข้างล่างอะไม่มีแล้วเขาก็แบบตกใจแต่ว่าก็ยังไม่ได้เล่าให้ใครฟังประกอบกับ เรากับเพื่อนอีกคนหนึ่งซื้อน้ำเสร็จแล้วก็เดินมาหาเขาพอดีแล้วก็เดินเข้ามาด้วยความที่แบบว่า
อืม
เออตกใจว่าเออเมื่อกี้
อืม
เห็นคนจับไหล่เธอนะแต่ว่าเขามีแค่ครึ่งตัว
เห็นเหมือนกันอีก
เราก็เห็นด้วย
เห็นเหมือนกัน
ดันเห็นเหมือนกัน
ใช่แล้วคือเหมือนเรื่องเนี้ยก็ยังไม่ได้เล่าให้กันฟังเพราะว่าก็เพิ่งเจอพร้อมกันเห็นพร้อมกัน
เพิ่งเจอกันตอนนั้น
อืมๆๆๆ
อืม
โอ้โฮกลางวันแสกๆเนาะ
จะ
ใช่
แล้ว การ์ตูนแบบว่าไปสืบมาไหมหรือว่าเออไปหาที่มาที่ไปของ
อือฮึ เรื่องนี้
ที่สิ่งที่เจอมา
คือจริงๆแล้วอะค่ะบริเวณลิฟต์ที่ได้บอกไปเมื่อกี้ก็คือมีเรื่องเล่าเหมือนกัน
อา
อื
ว่าลิฟต์ตัวนั้นน่ะจริงๆเป็นลิฟต์ขนส่งอาหาร
ม อา
แล้วก็ไม่สามารถโดยสารคนได้
อืม อืม
แล้วตัวลิฟต์นั้นน่ะค่ะก็ มีความแบบค่อนข้างเก่าแล้ว
อืม
อืม
แล้วก็มีเรื่องเล่าว่ามีน้องคนหนึ่งเนี่ยได้เข้าใจผิดแล้วก็เข้าไปในลิฟต์ตัวนั้นแล้วก็เกิดเหตุขัดข้องลิฟต์ตกลงมา ตัวขาดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่ง ก็ไม่มีใครรู้ว่าเหตุการณ์เนี้ยมันจบไปยังไงแต่ว่า
อืม
ที่เราเห็นเพื่อนที่คนที่จับไหล่เพื่อนเนี่ย
ครับ
เขาก็เป็นคนที่ใส่ชุดประถมเหมือนที่
อืม
ตรงกับเรื่องเล่าว่าเป็นรุ่นน้อง
อืม
อืมค่ะ
โอ้โฮเห็น
โอ้โฮ
ถือว่าแบบขนลุกเหมือนกันนะครับ
ใช
ขน่ลุกเลยครับแบบ
เห็นชัดแบบ
ใช่
ทุก detail เนาะ
อืม
ๆซึ่งปัจจุบันเนี้ยลิฟต์ตัวนั้นก็คือถูกถอดออกไปแล้วโรงเรียนก็ไม่ได้ใช้ลิฟต์ตัวนั้นอีก
อา
อืมแต่ก็ยังมีเรื่องเล่าขานกัน
ค่ะ ใช่มาถึงปัจจุบันใช่
อยู่ถึงตอนนี้
อืม
โอ้โฮขนลุกเลยครับผมฟัง
อืม
แล้วคุณการ์ตูนเองเคยมีประสบการณ์ที่ ไปทำอะไรที่ไม่เหมาะสมในสถานที่สถานที่หนึ่งไหมครับ
อืม
อืม
จริงๆก็มีค่ะเป็นในโรงเรียนเราเองเนี่ยแหละ
โอ้
อืม
ใกล้ตัวอีก <chuckles> ใกล้ตัว
<chuckles> ใกล้ตัว
ใช่
อีกแล้ว
เลยครับ
แต่ว่าเรื่องเนี้ยค่ะก็คือผ่านมานานแล้ว
อืม
แล้วก็เป็นเรื่องที่เราก็ไม่ได้รู้ตัวด้วยก็คือ จริงๆแล้วหลังจากที่ผ่านเรื่องนั้นมาเนี่ยก็ไม่ได้มีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้น
อืม
อีกในช่วงที่ผ่านมาจากวันที่เจอคนที่จับไหล่
อืม
จับไหล่
เพื่อนใช่
อ๋อ
แล้วก็ แล้วก็ผ่านเรื่องราวมานานมาก
อืม
จนมีอยู่วันหนึ่งช่วงประถมปลายแล้ว เรากับเพื่อนน่ะค่ะ ก็ ได้ยินข่าวหนึ่งซึ่งเป็นข่าวดังอยู่เหมือนกันเกี่ยวกับเรื่องลี้ลับตอนที่มีการสร้างสนามบินใหม่ใน
อืม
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 ประเทศไทยแล้วก็มีคนงานเนี่ยตกลงไปในเสาระหว่างก่อสร้าง
อืม
ทำให้ถูก เหมือนสร้างทับลงไป
เหมือน
ใช่ครับ
เลยใช่ก็คือ
อืม
ในเสาเนี่ยก็มีศพอยู่
อืม
ซึ่ง
เหมือนเคยเห็นข่าวนี้เนาะผ่านๆ
ใช่
ครับผม
ใช่ไหม
แล้วเรากับเพื่อนน่ะค่ะที่ได้ยินเรื่องเนี้ยก็เหมือนมีการว่า มีกรณีเดียวกันกับเรื่องเล่าในโรงเรียนว่ามันจะมีต้นไม้ต้นหนึ่งเป็นต้นไม้ที่อยู่คู่กับโรงเรียนมา
อืม อืม
จริงๆอยู่มาก่อนด้วยซ้ำตั้งแต่ในสมัยรัชกาลที่4เลยเป็นต้นไม้ที่ชื่อว่าต้นประดู่
คุณประดู
อ๋อเป็นต้นประดู่ใช่ไหม
ก็จะมีอยู่คู่หนึ่งในโรงเรียนค่ะ
อืม
แล้วต้นไม้ต้นเนี้ยก็ไม่รู้ว่ามีเรื่องเล่าหรือว่าความเป็นมายังไงแต่ว่าเชื่อว่ามีความสำคัญเพราะว่า
อืม
ในระหว่างที่มีงานพิธีสำคัญในโรงเรียนเนี่ย
อืมครับ
ก็จะมีการเซ่นไหว้
อา
ตัวต้นไม้ต้นนี้
เด็กๆเลยรู้ว่าอ๋อต้นนี้มีความสำคัญ
ใช
อื่
แต่พวกเราด้วยความที่ก็ไม่ได้รู้ประสาอะไรมาก
ม
อืมๆ
เพราะยังเป็นเด็กอยู่อย่างเงี้ย แล้วเรื่องที่เพื่อนเอามาเล่าก็เกี่ยวกับต้นไม้ที่ว่า
พอดีใช่ไหม
ต้นไม้เนี่ยมีบางอย่างอยู่ในนั้น
อา
ซึ่งเป็นลักษณะเดียวกันกับกรณีสนามบินคือมีวิญญาณหรือมีศพอยู่ในต้นไม้
โอ้โฮหมายถึงศพเป็นผู้หญิงหรือว่าผู้ชายครับ
อืม เป็นผู้หญิงค่ะแบบมีอยู่ในตัวต้นไม้เลยเพราะว่าต้นไม้เนี่ยมีขนาดใหญ่แล้วก็มีโพรงมีอะไรอย่างเงี้ยแบบอาจจะแบบมีความเป็นรูปร่างเหมือน
อา อาๆๆ
เหมือนผู้หญิงนิดนึง
ทรงผู้หญิง
อ
ใช่ไหม
เป็นศพเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
า
พวกเรากับเพื่อนเนี่ยก็เลยได้ทำการไป พิสูจน์
อืมพิสูจน์
อืม
นัดกันไปพิสูจน์ด้วยการที่ นัดกันหลังเลิกเรียนแล้วก็เตรียมไฟฉายไปเตรียมนั่นเตรียมนี่ไป
อืมครับ
อืมแล้วในจังหวะที่ เราไปเล่นน่ะค่ะ ก็เรียกว่าแบบว่า ไปสนุก
ไป สนุกเกินไปใช่ไหม
ไปพิสูจน์ใช่ในระหว่างที่เล่นก็แบบไปดูต้นไม้ไปส่องไฟไปดู
อืม
นั่นนี่รอบๆต้นไม้ค่ะ
อืม
แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้มีอะไร
ไม่มีอะไรออก
มันก็เป็นต้นไม้ปกติพวกเราก็แยกย้ายกันกลับบ้านแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเรื่องนั้นก็ไม่ได้เป็นที่พูดถึงแล้วเพราะว่าก็หมด
อืม
กระแสไปช่วง
ก็ไม่ได้เกิดอะไรขึ้นณตอนนั้นก็เลยไม่ได้คิดอะไรปล่อยไป
ใช่ไม่ได้คิดอะไรจนมีอยู่วันหนึ่ง
อืม
ซึ่ง เราอะค่ะแบบว่าอยากย้ายโรงเรียน
อา
เพราะว่ารู้สึกว่าเรียนที่เนี่ยแล้วไม่มีความสุขเลย ใช่เราอยากแบบว่าเปลี่ยนสังคมใหม่เปลี่ยนอะไรใหม่ด้วย
คืออยู่ดีๆก็
อืม
มีความรู้สึกแบบนี้ขึ้นมาถูกไหมครับ
ใช่ๆก็คือมันก็เหมือนสะสมมาตั้งแต่แบบช่วงสักพักหนึ่งแหละแบบปี2 ปีอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเป็นช่วงที่อยากย้ายโรงเรียนพอดีก็เลย
อืม
อืม
ไปปรึกษาพระอาจารย์ที่เราเนี่ยให้ความเคารพ
อืม
อยู่แล้ว
อืม
อืมแล้วเหมือนท่านก็ทักมาเรื่องหนึ่งว่าเราเคยไปทำอะไรเกี่ยวกับต้นไม้ใหญ่ไหม
อืม
เอาล่ะครับ ดูเหมือนว่าพระอาจารย์จะสัมผัสได้ว่าคุณการ์ตูนเคยไปทำอะไรบางอย่างมา เรื่องราวจะเป็นยังไงติดตามชมในช่วงหน้าครับ หลังจากที่ได้ไปปรึกษาปัญหาที่เกิดขึ้นกับพระอาจารย์ พระอาจารย์ก็ได้ทักว่า คุณการ์ตูนได้เคยทำผิดต่อต้นไม้ใหญ่หรือเปล่า เรื่องราวจะเป็นยังไง เราไปฟังกันเลยครับ
ไปปรึกษาพระอาจารย์ที่เราเนี่ยให้ความเคารพ
อืม
อยู่แล้ว
อืม
อืมแล้วเหมือนท่านก็ทักมาเรื่องหนึ่งว่าเราเคยไปทำอะไรเกี่ยวกับต้นไม้ใหญ่ไหม
อืม คือทักขึ้นมาก่อนที่เราจะเล่าใช่ไหม
ใช่คือเราตัวเราเองอะไม่ได้เล่าอะไรเลยเราเล่าแค่ว่าเราอยากย้ายโรงเรียน
อื
อืม
อืม
ม
เขาก็ทักเรื่องนี้ขึ้นมาซึ่งเราเองอะก็แบบยืนกรานปฏิเสธเร็วมากเลยว่าเราอะไม่เคยยุ่ง
อืม
อา
เพราะว่า ตัวเราเองอะค่ะก็อยู่แต่ในกรุงเทพเนาะแล้วก็ไม่ได้แบบเล่นพิเรนทร์อะไร
อืม
อาๆๆ
เท่าไรอืม
กรุงเทพก็ไม่น่าจะมีต้นไม้
ต้นไม้ใหญ่อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ๆคือจำไม่ได้เลยเรื่องนี้
อืมลืมไปแล้ว
จนอยู่ดีๆก็มีแบบความคิดหนึ่งขึ้นมาว่า เราอะเคยเล่นกับต้นไม้ต้นนี้นี่นา
อืม
เออเราเคยแบบ ไปยุ่งอะไรกับต้นไม้ต้นเนี้ยสักอย่างหนึ่งแล้วเราก็นั่งทบทวนนานมาก
อืม
อืม
เราก็เพิ่งนึกขึ้นได้ว่าอ๋อ เราเนี่ยแหละเคยแบบไปยุ่งกับต้นไม้ต้นนี้จริงๆเราก็เลยเล่าเรื่องทั้งหมด
อืม
อืม
ให้ตัวพระอาจารย์ฟัง
อ๋อ
อืม
ใช่ค่ะแล้วพระอาจารย์ก็ทักว่านี่แหละปัญหา ก็คือ
อา
ในต้นไม้ต้นเนี้ยค่ะ มีเทพารักษ์ซึ่งท่านก็อยู่มานานแล้วแล้วท่านรู้สึกว่าการกระทำในวันนั้นของเราเนี่ยเป็นการลบหลู่
อืม
แล้วก็ไปรบกวนเขา
อืมๆๆ
ทำให้ ตัวเทพารักษ์เนี่ยไม่พอใจ
อ๋อ
ก็อืม
แล้วเขาก็เลยเหมือนทำการลงโทษเราเนี่ยแหละว่าแบบ เออไม่อยากให้เราไปโรงเรียนเขาจะได้ไม่เจอเราอีกเราก็จะได้ไม่ไปยุ่งกับเขาอีก
อ๋อ แบบทำทุกอย่างไม่ให้ดูน่าอยู่
ใช
ไม่ให้อยู่
่
อืม
อยากย้ายไป
ใช่ๆเราก็เออเพิ่งตระหนักได้ว่าเออ
อืม
มันอาจจะเกี่ยวข้องกันก็ได้นะอะไรอย่างเงี้ย
อืมอาจจะมีเนาะอาจจะ
อืม
ใช่
ไม่รู้ว่าเยอะไหมแต่ก็ดูจะมี
แต่มีส่วน
ค่ะแล้วเราก็เลยไปขอคำแนะนำจากพระอาจารย์
อืม
ว่าเราควรจะทำยังไงกับเรื่องนี้ดีพระอาจารย์ก็ให้คำแนะนำมาว่าให้ไปขอขมา
อืม
อ
อืม
ท่านเทพารักษ์เสียเพราะว่าเราเนี่ยไม่ได้มีเจตนาไปลบหลู่หรือว่ากระทำการไม่ดี
า
อืมๆ
อืม
เพราะว่ามันด้วยความเด็กเราทำไปด้วยความไม่รู้
อืม ไม่รู้เนาะอืมๆ
อืม ใช่ค่ะแล้วเราก็เลยได้นำคำแนะนำเนี้ยมา ทำจริงๆก็คือไปขอขมา
เออ อืม
ค่ะแล้วหลังจากที่ขอขมาไปเนี่ยก็ ชีวิตที่โรงเรียนเนี่ยก็ดีขึ้นมากแบบว่าเหมือนหน้ามือเป็นหลังมือเลยเรามีความสุขกับการที่จะได้ไปโรงเรียนแล้วก็ไปเจอเพื่อนๆ
อืม
อืม
อยากไปโรงเรียนมากขึ้น
ใช่ค่ะ ใช่ก็คืออยากไปโรงเรียนทุกวัน
เหมือนพลังงานลบๆที่เคยแบบสะสมมาใช่ไหมก็
โอ้
อืม
หายไปถูกไหมครับ
ใช่ค่ะอืม
เขาก็น่าจะ เห็นนะแล้วก็เออให้ขอว่าขอขมาขอโทษแล้ว
อืม
ก็เห็นใจเราให้เราอยู่ต่อเนี่ย
อืม ก็ด้วยความแบบไม่รู้แล้วก็ความเด็กด้วย
ใช่
อืม
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ครับผมว่าโชคดี
อืม
อืม
มากเลยที่การ์ตูนแบบได้เจอพระอาจารย์เนาะที่
อืม
ถ้าสมมุติไม่ได้เจอก็อาจจะเป็นอะไรที่ไม่ได้ขอขมามันยังติดค้างอยู่ในใจเนาะ
อืม
อืมๆใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ครับผมอาจจะต้องย้ายโรงเรียนหรือว่าเจออะไรที่ไม่ดีมากขึ้น
ใช่ใช่ค่ะ
อืม
อืม
แล้วก็ในฐานะที่การ์ตูนเป็นคนที่มีประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องราวขนหัวลุกแบบนี้เยอะมากเลยนะครับ
อืม
มีอะไรอยากจะฝากถึงคุณผู้ชมทางบ้านไหมครับที่กำลังรับชมอยู่
อืมก็อยากจะฝากเอาไว้ให้เพื่อนๆนะคะทุกคนที่ไปยังสถานที่ต่างๆหรือว่าได้เจอกับอะไรที่ ดู มีอะไรบางอย่างเนี่ยก็อยากให้เพื่อนๆเนี่ยไม่ถึงขั้นจะต้องเชื่อในสิ่งๆนั้นแต่ว่าก็ให้ความเคารพ สถานที่หรือว่าที่ที่เราได้แบบว่าเข้าไปอยู่ด้วยเพราะว่าเราก็ไม่มีทางรู้ได้เลยว่ามันจะมีประวัติความเป็นมาหรือว่ามีอะไรที่ เราไม่รู้บ้างก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยค่ะก็มีกาลเทศะกับทุกๆที่ที่เราได้ไปหรือว่าการกระทำทุกอย่างที่เราเลือกที่จะทำลงไปอืม
และเรื่องการให้เกียรติกันครับก็เป็นสิ่งที่เราควรจะตระหนักไว้เสมอครับไม่ว่าจะเป็นกับทั้งบุคคลสถานที่หรือแม้กระทั่งสิ่งของเล็กๆน้อยๆเนี่ยเราไม่มีทางรู้เลยว่าสิ่งเหล่านี้ จะมีเรื่องราวหรือว่ามีเบื้องหลังอะไรที่ น่ากลัวหรือน่าขนลุกอยู่หรือเปล่าเพราะฉะนั้นครับการให้เกียรติกันจึงเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดครับ
คาบเรียนสยองของเราในค่ำคืนนี้ได้หมดลงแล้วครับ
พบกับพวกเราสองคนในรั้วโรงหลอนทุกคืนวันศุกร์เวลา 5 ทุ่มตรงทางช่อง JCTV ครับ
เพราะทุกโรงเรียนมีเรื่องเล่าแล้วเพื่อนๆล่ะครับมีเรื่องเล่ามาเล่าให้พวกเราฟังกันบ้างหรือเปล่า
กลับมาเปิดคาบเรียนสยองกันใหม่ในครั้งหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ